พามาแกะดูภายในของตู้ลำโพงวินเทจหน้ากากไม้ฉลุอายุ หกสิบสี่ ปีรุ่นหายาก SANSUI SP สองร้อย Made in Japan นะครับตัวนี้ ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ หกสิบสี่ ปีแล้วนะครับ หน้ากากเขาจะเป็นไม้ฉลุแบบนี้นะฮะแกะออกมานี่นะครับ ก็จะเป็น เห็นเป็นไม้ฉลุสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยหกสิบสี่ ปีแล้วนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเห็นดอกลำโพง ห้าดอกทั้งหมดนะสามทางห้าดอกเสียงแหลมนี่ก็จะเป็น กลวยนะครับ เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงเป็น คล้ายๆกับมุ้งลวดนะครับนะฮะนี่ฮะสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นฮอนนะครับ เสียงแหลมของเขาเสียงกลางจะเป็นดอกกลวยกระดาษนะฮะห้านิ้วนะครับ ดอกคู่นะครับ อันนี้จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่ เสียงกลางเขาจะไม่ค่อยขยับแรงอยู่แล้วนะครับนะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาติดแปะกาวมานิดหน่อยนะกลวยมันอาจจะ ขาดนิดเล็กนะ แต่เขาก็ทำมาโอเคอยู่ อันนี้ผมไม่ได้ทำนะเขามาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเสียงเบสนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้ว กลวยกระดาษนะขอบผ้ายังใช้งานได้ดีอยู่ ยังไม่ตายนะครับ ไม้ของเขานะครับหนาถึง ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ข้างในนี่เอามาให้ดูเนี่ยนี่ครับ ตัว ลำโพงเสียงเบสนะครับ แม่เหล็กอานิโก้ใหญ่มากเลยตัวแม่เหล็กของเขานะ แล้วกลวยกระดาษเขานี่ ยังแจ๋วอยู่เลยนะครับ ยังแจ๋วอยู่นะครับ ไม่มีผุใดๆทั้งสิ้น เสียงกลางก็จะเป็นแม่เหล็ก อานิโก้เหมือนกันเห็นไหมครับนี่ฮะทั้งคู่นะ เสียงแหลมนี่ก็เหมือนกันนะเป็นฮอนเลยนะ เสียงแหลมนี่ดอกคู่ของเขานะ ไม้หนานะครับ ตัวนี้จะเป็น Network จุดตัด cross นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค ถึง ห้า เค นะครับ สี่สิบ วัตต์ที่ แปด โอห์ม หนึ่งร้อย ดี บี นะครับ ความไวของเขาก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวลำโพงนี่สูง หกสิบห้าจุดห้า นะครับ กว้าง สามสิบแปดจุดสอง ลึก สามสิบสอง เซนติเมตร หนัก สิบแปดจุดสี่ กิโลนะครับ นี่ฮะ ตอนออกมาใหม่ๆ ตอนนั้นนะครับ เขาขายต่อข้างนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ข้างละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย เยนนะครับ ก็ หกสิบสี่ ปีที่แล้วราคาก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ท่อเบสนี่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ หก นิ้วได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และก็ดอกเนี่ยก็ยังไม่เคยซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีแค่ตำหนิตรงนี้นะครับ นิดเดียว แต่ว่ายังดังดียังปกติอยู่นะครับ เนี่ยตัว Network ก็จะเป็นขดลวดขนาดใหญ่หนึ่งขด แล้วก็ ขดลวดรองลงมาสามขดนะครับ แล้วก็จะมี C นะครับ อยู่อีกสี่ตัวนะครับ สามารถปรับเสียงได้นะครับ นี่ฮะ ปรับเสียงได้นะครับ จะเอา ขนาดไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปรับเสียงได้นะครับ mid high range นะครับ ปรับได้เลยนะครับ เนี่ยตู้ถึงถือว่าสวยนะครับ เนี่ยยังถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะ หน้ากากไม้ฉลุนี่นะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ หายากนะครับ เฉพาะหน้ากากเดี๋ยวนี้ซื้อขายกันก็ไม่ใช่ราคาธรรมดานะ หายากแพงครับแพงนะครับ เนี่ยตู้นี้ตอนนี้นะครับ ก็เขาหาเล่นกันนะครับ ราคาก็ ชักไปไกลมากๆแล้วนะครับนะเป็นหมื่นปลายนะครับ สภาพสวยๆก็สองกว่านะครับเนี่ยสภาพอย่างนี้ก็ได้ประมาณหมื่นนิดๆนะครับนี่อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยยังหาเล่นกันได้นะครับ อีกหน่อยจะแพงกว่านี้นะครับซันซุยรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ให้คุณภาพเสียงได้ดีมากๆนะครับนะฮะเอามาให้ดูนะครับว่าภายในเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมาให้ดูอีกดอกนี้อีกดอกน่าจะเป็น หน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะเป็นไม้ฉลุเหมือนกันนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะสวยๆเลยนะครับ ดอกก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับมาให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตู้ถือว่าสวยไม่ผุเลยนะครับ หาได้ยากแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยุคแรก ๆ ของซันซุยเลยนะครับ ผมเอามาให้ดูกันนะครับพี่ๆ